เอาเว้าสามเที่ย
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
เฮ้ยได้ไหน
ไปให้แม่ใหญ่แอน
ฉันบาย ฉันบายฉันจะบอกว่าไดฉันมี
ซูนี่
ไม่หน้ามันต้องไปนะ
ฉัน ฉันไม่เล็ก
หน้ามันต้อง
ฉันไม่เล็ก
บ่เกี่ยว
ไป
ฉัน เอาไว้ได้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ฉันเอาไว้
เดี๋ยวจะเป็นกองแตกให้
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ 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 อะไรเอาเร็ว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 ๆใช่ไหม
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาที่ฉัน อะไร
พูดค่ะ ประโยคนี้
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
อะไร
สามครั้งค่ะพี่จัน
รอดไหม เดี๋ยว ไม่ต้องมองหน้าได้ไหมอะเขิน เอาละเว้ย ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ